สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้มาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ระบบดีเลยนะ เดี๋ยวทับไฟก่อนนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวจะมารีวิวเลยนะครับสำหรับแนวเอาชีวิตรอดที่ใครหลายคนอยากเล่นนะฮะ คือเข้ามาเล่นกันได้นะครับ อันนี้คือกดเช็คบินนะครับ ผมจะไม่เช่าเพราะผมมีแล้ว อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ แบนหนึ่งชั่วโมง ห้ามบินปั๊มตังเหรอ อ๋อ อะไร อะไรเขาตัวจริงอะไรเนี่ย โอเค ตัวนี้คือแฟตไอเฟสแอดมินนะฮะ ตัวนี้คือดูคำสั่งสร้าง clan นะครับ แล้วก็มีแบงค์นะครับ แล้วก็มี เอ่อ love เหรอ อ๋อคำสั่งแต่งงาน ไม่ได้ love ดิ อันนี้คือ เป็น protect นะครับ ก็คือจะมีไล่เรียงกัน มันจะมี อันนี้อะไรคุณอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมจะลงทุนด้วยการ เดี๋ยวคลิกอยู่ที่ x ทู โอเค อ่ะ เอามาอย่างละลูกแล้วกัน โอเค อย่างละลูกนะครับ มันจะมีกลางสุดถึงโหดสุดนะครับ โหดสุดก็คือมันจะไปได้ไกลนะ ที่บายชาร์จ เอ้ย ทำไมสุ่มไม่ได้อะอ๋อ นี่ไง มันต้องเข้าไปใกล้ๆ เฮ้ย โคตรเท่ enchant ได้กับบล็อก โคตรเท่ เป็นไง แล้วตรงนี้คือ top money โอ้ย ใครรวยสุดอะ เฮ้ย ผมรวยไประดับสี่ว่ะ มีเบสวอลด้วยครับ ดูครับ มีเบสวอลด้วยนะ กดเพื่อดูวาร์ปต่างๆ ผมไปดูไม่ได้เพราะว่า เป็นคอมนะครับ เล่นในคอมไปดูไม่ได้ free item อ่ะ รับได้นะ แต่ผมคอมเหมือนเดิม แบนคอม โอ้โห ถ้าอยากให้เขาเปิดในคอมเล่นได้ก็เม้นนะฮะ เดี๋ยวจะบอกให้เขาแก้ให้ นี่คือพวก enchant นะครับ ไอ้อันนี้ของดาว แล้วก็มีกล่องอันนี้นะครับ เป็นกล่อง Ender Chest นี่มาสุ่มได้ โอเค เดี๋ยวจะซื้อให้ดูสักห้าอันแล้วกัน อุ้ยห้าอันก็คุ้มนะ เล่นเกงมาเลยนะครับ เกงเพชรทั้งสามตัว อันนี้สุ่มแบบธรรมดา แล้วก็สุ่มแบบระดับเทพ ก็คืออันนี้เดี๋ยวซื้อมาให้ดู โอเค ซื้อมาห้าอันนะครับ โอ้ ระดับเทพได้แต่ของดีๆครับ ดูระดับเทพมาหนึ่งอัน ดาบแรงนะครับ ดาบนี้ quest ต่างๆนะครับ ผม อ๋อ ไม่ถูกต้อง ต้องใช้หินหยาบร้อยยี่สิบกว่าอันนะ ถึงจะเอามาได้ แล้วก็อันนี้ก็คือสามารถมาสุ่ม อ่ะ ซื้อสักสองอัน เฮ้ย อันนี้สุ่มแบบดีว่ะ ลักไก่ได้ปะลักไก่ไม่ได้ สวย โอเค ได้อันนี้นะครับ เฮ้ย ทำไมวิ่งไวอ่ะ งง นี่คืออะไรอ่ะ สล็อตนะครับ โอเค มันจะไปสุ่มเงินนะครับ ว่าเราจะเราจะได้เงินหรือเปล่า อันนี้คืออัพ rank นะครับ เราสามารถอัพได้นะ โอ้ผมอัพไม่ได้แล้วว่าทำไมอ่ะ นี่คือตลาดโลกนะครับ นี่ ขายของ คือตลาดของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็จะมีตามนี้นะฮะ นี่ ตามนี้ตลาดโลกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกดรับไอเทม ซ่อมของเหรอ ซ่อมของ อุ้ย ไอเทมซ่อมของ โอ้ อ๋อ เอ้ยโคตรเท่อะ ก็คือเราอันเนี้ยใช่ป่ะ แล้วกดคลิกขวานะครับ หรือว่ากดตีที่พื้นนะใช่ไหม มันก็จะ แล้วก็กดทีนึงแล้วก็เลือกของที่จะซ่อมนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้ไอเทมที่ได้เพราะว่ามันเต็มอยู่ จริงไหม เป็นไงเท่ไหมครับ ระบบของเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ เท่เลย โอเค ตรงนี้รีวิวไปแล้วเนาะ ผมว่าน่าจะครบแล้วครับ ในบ้านนี้ล่ะ อ๋อ ในบ้านนี้ก็คือระบบซื้อของต่างๆของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตามนี้ มาฮะ มันจะมีกดซื้อได้นะครับ ราคาก็จะบอกอยู่ข้างบนนะครับ เออสองชิ้นต่อ สี่พัน บาทนะครับ อันนี้ ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ สมมติจะเอานี้ก็กด buy ไป สองชิ้น สิบ บาทนะครับ ก็ได้สิบสองชิ้นเห็นไหมนะครับ ง่ายๆเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ อะไร อะไร ให้ทำไมเนี่ย อ๋อ ไม่ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ผมรวย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ใครอยากเข้ามาเล่นก็ ไอ พี ใต้ล่าง description เลย บ๊ายบายครับ